คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับ ลาไพ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างป่าอ้อยเนาะพี่น้องนะครับเป็นสมุนไพรนะครับที่หลายๆคนมองข้ามเพิ่นนะครับแต่สรรพคุณเพิ่น ประโยชน์และสรรพคุณของเพิ่นเพียบเลยพี่น้องนะครับครับนั่นก็คือสมุนไพรนะครับต้นสาบเสือนะครับพี่น้อง เพิ่นจัดเป็นพันธุ์พืชนะครับที่มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลางนะครับโดยมีเขตแพร่กระจายนะครับตั้งแต่ทางตอนใต้ของรัฐฟลอริดานะครับไปจนถึงทางตอนเหนือของประเทศอาร์เจนตินานะครับพี่น้องและระบาดทั่วไปนะครับในเขตร้อนนะครับทั่วทุกทวีปนะครับ ยกเว้นออสเตรเลียนะครับพบได้เพียงเล็กน้อยนะครับเท่านั้นนะครับพี่น้อง จัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับเป็นพืชที่แตกกิ่งก้านนะครับ สาขามากจนเหมือนทรงพุ่มนะครับพี่น้อง กิ่งก้านและลำต้นนะครับปกคลุมไปด้วยขนนุ่มอ่อนๆนะครับมีความสูงของต้นนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับพี่น้องนี่ก็คือลักษณะของต้นสาบเสือนะครับพี่น้องครับประโยชน์และสรรพคุณของต้นสาบเสือนะครับส่วนดอกของเพิ่นนะครับมีสรรพคุณนะครับซอยชูกำลังนะครับแก้อาการอ่อนเพลียนะครับซอยบำรุงหัวใจนะครับแก้ กระหายน้ำนะครับซอยแก้ไขนะครับใส่เป็นยาแก้ร้อนในได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนใบของเพิ่นนะครับซอยนะครับแก้ตาฝ้าตาฟางนะครับหรือตาแฉะนะครับซอยแก้โรคริดสีดวงทวารนะครับ แก้พิษน้ำเหลืองนะครับถอนพิษแก้อักเสบนะครับ ในการห้ามเลือดนะครับโดยการใส่น้ำใบนะครับ มาโขกขยี้เอาแต่น้ำนะครับแล้วนำไปพอกบริเวณที่เป็นบาดแผลนะครับที่ซอยห้ามเลือดได้นะครับเป็นอย่างดีนะครับพี่น้อง เพราะต้นสาบเสือนะครับมีสารสำคัญหลายอย่างนะครับที่มีฤทธิ์ทำให้เส้นเลือดหดโตนะครับพี่น้องและไปซอยกระตุ้นนะครับ สารที่ทำให้ เลือดแข็งตัวได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องแต่อาจจะแสบเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อทาบริเวณที่แผลนะครับสิซอยป้องกันและซอยรักษาแผลเปื่อยได้ดีนะครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนต้นของเพิ่นนะครับใส่เป็นยาแก้ปวดท้องนะครับหรือว่าท้องอืดท้องขึ้นนะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนรากของเพิ่นนะครับใส่ผสมกับรากมะนาวนะครับและรากยานางนะครับนำมาต้มนะครับเป็นน้ำดื่มนะครับซอยรักษาไข้ป่านะครับรักษาโรคกระเพาะนะครับทั้งต้นนะครับของต้นสาบเสือนะครับเป็นยาแก้ บาดทะยักนะครับพี่น้องนะครับครับก็ฝาก คลิปดีๆนะครับสมุนไพรดีๆนะครับที่บุคคลมองข้ามนะครับมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับครับการใช้สมุนไพรทุกตัวนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะครับก่อนนำมาใส่ทุกครั้งนะครับหรือว่าสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับอย่างเช่นแพทย์แผนไทยนะครับหรือว่าแพทย์แผนโบราณนะครับ หรือหมอยาตาม หมู่บ้านหรือว่าตามชุมชนเฮาให้แน่ใจนะครับหรือว่าให้ รู้ลึกก่อนนะครับก่อนนำมาใส่ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับครับฮักกะไลถูกใจกะแชร์คนลาวไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าภัย Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ